กระรอก ฉันขอโทษจริงๆ นะ ฉันไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ประมาณนี้ก็ใกล้จะได้แล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะอยู่ที่ป่านะครับ ผมกินกระรอกนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ กินกระรอกอยู่ที่ไม่รู้ที่ไหนครับ อยู่ที่ป่า รู้แต่อยู่ที่ป่าครับ นี่หัวหน้าฉัน อย่างนี้ กระรอก ฉันขอโทษจริงๆ นะ ฉันไม่ได้ถ่ายคลิปตอนใกล้จะมาครับ ผมไม่ได้ถ่าย ผมหลงจริงๆ ลืมจริงๆ ลืมไป ผมออกมาล่าสัตว์ครับ หากินธรรมชาติเฮาครับ หาตามธรรมชาติ กระรอก ทานข้าวกับกระรอกครับวันนี้ โอ้ย นี่แหละ นี่แหละความสุขของพวกสัตว์ มันเป็นจั่งนี้นี่เอง กินกระรอก เป็นได้หรือยังครับกระรอก คุณจะทำอะไร คุณจะกินนางสวรรค์หรือ
โอ้ มาเบิ่งแล้วจะสู้
ทำการปิ้งกระรอกครับ กระรอก เรียกว่ากระรอก ว่าลาวเขาเอิ้นว่ากระฮอก แต่ว่าไทยเขาเรียกว่ากระรอก อร่อยมากครับ นี่แหละความสุขของฉันครับ ประมาณนี้ก็ใกล้จะได้แล้วครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ ใกล้จะได้ทานแล้วครับ อร่อยมาก ได้แล้วครับ นั่งนะครับ ทานข้าวครับ
โอ้ แล้วครับ กินได้จากบ้าน
จะได้แม่ สองคนครับ ขอบใจที่รับชมจนจบครับ